สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีธนูนะครับ วันนี้จะมาจ่อหอยครับพอจ่อเสร็จเดี๋ยวบอลจะ นั่งชิมให้ดูครับว่า หอยจ่อที่บอลจ่อนี้ กินสดๆครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า นี่ครับ วันนี้น้ำก็บอลคิดว่าน่าจะลงนะ ลงไปเรื่อยๆครับ เนี่ย ระดับน้ำดูครับกำลังลง โอเคครับ เดี๋ยวบอลจะ หาหอยดูครับ ว่าจะได้หอยจ้อปากดำหรือว่า หอยตาราบ จะมีหรือเปล่าครับ นี่ที่บอลเห็นก็มีหอยแล้วนะตรงนี้ นี่ครับ นี่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว โอ้โหก้อนนี้ตัวใหญ่อยู่ โอเคครับ นี่ครับ ที่บอลเอามาดู บอลเตรียมมาพร้อมแล้วเนี่ย มีน้ำจิ้มครับ แล้วก็ถ้วยใส่น้ำจิ้ม แล้วก็จะมีผักด้วยนะ เตรียมผักมาด้วยครับ ดู น้ำ แล้วก็มีที่ตอกนะครับ แล้วก็ที่ใส่หอย นี่ไง เดี๋ยวบอลจะเอาน้ำเค็มใส่นี่ก่อนนะ นี่ครับที่งัด โอเค ตักน้ำเค็มก่อน เอาไหม เอาไหม ได้ละ มาครับ ก้อนเมื่อกี้ก้อนที่บอลบอก เนี่ย มาครับ โอ้ ลมแรง ตัวใหญ่เลย นี่ มันเยอะด้วยครับ ดู อันนี้ด้วย ตัวใหญ่ครับ ก็จะมีเปลือกนะครับ เอาออกด้วย วันนี้บอลชวนยายเนามาด้วยนะ แต่ว่ายายเนาไม่ว่างครับ โอ้ นี่ตัวใช้ได้นี่ ปิดก่อน โอ้ ข้างใต้ก็มีอ่ะ ปิดก่อนครับ ก้อนเดียวหลายตัวเลย นี่ เนื้อเยอะเลย ตัวใหญ่ครับ แห้งเลยอันนี้ อุ้ยหลุดออกมาเลย นี่ครับ อันนี้ก็ใช้แต่ตัวเล็ก โอเคครับหมดเลยไป5ตัวครับ อันนี้ก็น่าจะ1ตัว2ตัวครับ โอ้โหตัวนี้ไม่มีมันเลย เนี่ย ไม่มีมันครับ ไม่เอา ทิ้งนะครับตัวนี้ โอ้นี่หอยตาราบหรือเปล่า ตัวใหญ่เลย เปลือกจะไม่เหมือนกันครับ เปลือกจะดูแบบดำๆ น่าจะใช้หอยตาราบแล้วล่ะมันเนาะ อุ้ย มันอยู่ในรูครับเอาออกยาก นี่ หอยตาราบครับตัวนี้ ดูจะรู้เลยครับเพราะว่าปากตรงนี้จะดำๆเลย ดำดำเยอะว่า หอยจอปากดำครับ มันเยอะ มีเป้าครับ อันนี้ก็น่าจะใช้แต่บอลคิดว่าน่าจะไม่มีไขมันครับแบบนี้ นี่ครับบอลเจอหอยตาราบ หนึ่งตัวสองตัวสามตัว แต่ว่าสองตัวนี้เล็กครับ เอาตัวเดียว ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยโดนน้ำครับ มันก็จะแบบว่าดูแบบแห้งๆนะ แต่ว่าก็ยังมีมันอยู่ครับ นี่สังเกตได้ อันนี้คือหอยตาราบนะครับ ตัวมันจะไม่เหมือนกันกับหอยจ้อปากดำครับ ไม่มีน้ำเลยครับแห้งมาก เอาไปก้อนเดี๋ยวบอลไปทำความสะอาด นี่ครับบอลห้ามาได้อีก หนึ่งตัว สองตัวครับ หอยตาราบนี่นะ แต่นี่หอยจ๋อครับ มาครับต่อ เนื้อเยอะเลยตัวนี้ นี่เล็กครับ อันนี้ตัวเล็กแต่ดูข้างๆอาจจะแบบมีมันนะ โอ้ หลุดเลย มีมันจริงๆครับดู มันขาวๆเยอะเลยตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีเนื้อเยอะครับมันเยอะลองดู ดูมันจะไม่ใหญ่ครับ มันเยอะจริงเห็นไหม โอ้โหตัวนี้ไม่สังเกตมองไม่รู้เลยว่าเป็นหอยครับ คิดว่าตอกออกไปแล้ว มัน โอ้เจออีกตัวครับนี่ หาที่ต่อครับ มันจะมีก้ามของหอยอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ปากหอยจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับที่บอล ตอกลงไปนี่ นี่ก็ฉายครับตัวนึง อาจจะไม่ใช่ครับตัวนี้ เจออีกตัวครับ นี่ ได้แล้วครับ อีกตัวนึงครับ อุ้ย หลุดลงมาเลย นี่ มาครับมาตั้ง ถือไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวต่อครับ ให้ ต้องดูดีๆครับ มันจะเหมือนกับก้อนหินมากเลยอะนี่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  อีกหนึ่งตัว นี่ไง นี่ครับ โอเค เดี๋ยวบอลตั้งกล้องก่อน นี่ครับตัวเมื่อกี้ที่บอลตอกได้ด้วยนะ โอ้โห แบนมากเลยตัวนี้ น่าจะไม่อ้วนครับ แต่ก็มีตัวอยู่ ถ้ามันหลุดออกจากตัวหอยนี่ครับ จะตอกยากหน่อยนึงนะ ไม่มีเนื้อเลยครับตัวนี้ บางมาก <laughs> ได้แค่นี้ครับ มันจะเจออีกตัวครับ ตามนี้ นี่ อยู่เหมือนก้อนหินมากเลยดู ตั้งกล้องว่า หอยตาราบครับ จะตอกยากกว่าหอยจ้อนะ เพราะว่ากาบมันจะใหญ่กว่าครับ แล้วก็แข็งว่านะ โอเค นี่ครับ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ตัวใหญ่เลยครับ ถ้าติดแบบนี้ครับ บอลเอาได้ง่ายเลยนะ แต่ถ้ามันติดเหมือนกับว่าก้อนหินแบบเล็กๆแบบนี้ครับ มันก็ตอกยากหน่อยนึง แต่ถ้าติดแบบเนี้ยออกง่าย กามแข้งมากเลย นี่ครับ เยอะเลยครับตัวนี้ มาครับเดี๋ยวบอลเจ้าหอยจอปากดำสัก2-3ตัวครับแล้วเดี๋ยวบอลก็จะไปล้างหอยนะชิมดูครับ โอ้โหมันเยอะเลยตัวนี้ เนี่ย อุ้ย ใส่พิษ อุ้ย ล่นเลย ตัวนี้น่าจะ ใหญ่หรือเปล่าครับ ตัวข้างหลังคิดว่าไม่ใหญ่ก็ ใหญ่นะ ตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้เลยนี่ นี่หอยครับ โอ้โหเล็บดำเลย แล้วก็น้ำจิ้มครับ แล้วก็จะมีผัก นี่ครับตัว สวยๆเลย นี่ ไม่มีหยดกระถินครับ นี่ โอเคเดี๋ยวบันตังกองก่อนครับชิมให้ดู สวัสดีครับ มาครับเดี๋ยวบันชิมให้ดู ก็จะเป็นบรรยากาศชายทะเลครับ บอลตรงท้ายมาฝ่ายนี้ครับเพราะว่ามันจะ หย่อนแซงนะ นี่ครับดู สดๆเลย ชิมครับอันนี้เป็นหอยจ้อปากดำนะครับ ชิมดูครับ หวานมากเลยครับกรอบ เนื้อหอยนี่กรอบกรุบๆเลย อันนี้หอยตาราบครับ ฉีกเป็นสองทีนะเพราะว่าตัวมันใหญ่น้อยครับ แบ่ง บอลชวนใหญ่เนามาด้วยครับแต่แกไม่ว่างนะ มาคนเดียวเลยครับ หอยจ้อปากดำครับนี่ <coughs> มักเลย อีกคำเดียวครับ โอ้โห มักพริก โอ้โห อร่อยมากเลยครับ ฟิน ถ้ามีเพื่อนกินนี่จะอร่อยกว่านี้อีกนะบอลว่า ทะเลข้างล่างครับ สองโป่งเลย น้ำจิ้มด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย